สวัสดีครับมาคลิปนี้ผมจะพามา แกะเปลี่ยนปั้มติ๊กกันนะครับผมนี่ก็สั่งปั้มติ๊กไปนะครับลูกใหม่ ก็ปั๊มติ๊กนะครับเวลาสั่งมาก็จะ ได้ใหม่หมดเลยนะครับนี่ดู เขาเรียกอะไรนะได้ปั๊มเชื้อเพลิงใหม่นะครับ ลูกลอยใหม่ก็คือใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยสภาพ กิ๊บๆเลย แต่ว่าเวลาเราสั่งก็แนะนำว่าสั่งซีล มันจะมีซีลเนี่ยซีลรองยาง ไอซีลเขาเรียกอะไรซีลที่มันอยู่ตรงปั๊มอ่ะ ตรงปั้มติ๊กอ่ะก็สั่งเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ ก็ดีเหมือนกันไปเรามาเริ่มแกะกันดีกว่าเราจะเริ่มแกะจากฝั่งนี้นะครับ ก็รถผมตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นบล็อกเบอร์แปดนะครับ ก็ค่อนข้างจะไขง่ายเลย เราจะ ถอดแบบ ง่ายๆเลยนะคลิปนี้ ก็ไม่เคยแบบเออผมทำคลิปลง TikTok ใช่ไหมเขาก็บอกเออพี่ถอดยังไงครับ ถอดง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็อ่ะ มีโอกาสก็เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ทำมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เสร็จแล้วครับ มือเดียวก็ค่อนข้างลำบากหน่อยนะ เดี๋ยวผมต้องเอาไปตัดตัดตัดต่อคลิปวิดีโออีก นี่เปิดออกมาสภาพรถผมข้างในนะ มีซ่อนซ่อนซ่อนของเบไว้ เสร็จแล้วนะครับผม เก็บน็อตอันนี้เข้าไปก่อนเออ เราเปิด เอาเปิดผิดด้าน <laughs> นี่นะครับเราดึงอันนี้ขึ้นมา พักเท้าเนี่ยมันจะมีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งนะ แล้วก็จะมีอันนี้ตัวหนึ่ง นี่นะครับเบอร์สิบ แล้วก็ขันตัวนี้นะ ไปเริ่มเลย ก็นี่ใช้บล็อก อะไรอ่ะตัวนี้ ดี ซี เอฟ แปดเก้าหนึ่งนะครับ นี่นะแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะ โอ้มือเดียว ค่อนข้างลำบากหน่อยนะ นี่แล้วก็คาไว้เลยนะครับไม่ต้องออกมาก็ได้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มานั่งไล่ แกะพวกกิ๊บพวกนี้นะครับเนี่ย ค่อยๆแกะให้หมดนะครับ มันจะมีอยู่หลายตัวอยู่นะ แล้วก็แกะไปเรื่อยๆนะครับ ต้นข้างหน้าด้วยนะ อืม โอ้ย เพิ่งตัดเล็บมา นี่นะครับ แล้วก็ไล่แกะไป น่าจะหมดแล้วมั้งอ๋อนี่มีใต้นี่อีก นี่นะครับ หมดแล้ว เราก็สามารถยกออกมาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม มันจะสามารถยกออกมาอย่างนี้ได้เลยนะ ต่อไปฝั่งนู้นนะ เราไปดูฝั่งนู้นกัน กี่นาทีแล้วเนี่ย สามนาทีละโหแค่นี้นิดเดียวเองเนี่ยสามนาทีละ แล้วก็ไขเหมือนกันเลยนะครับ แต่ฝั่งนี้จะถอดง่ายหน่อยนะ ฝั่งนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่ฝั่งนู้นนะต้องถอดแบบนู้นนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเปลี่ยนแบบ เขาเรียกอะไรน้ำยาหล่อหล่อหล่อเย็นด้วยนะ นะครับ แล้วก็ ถอดกาบออกมานะครับ นี่ ฝั่งนี้เราก็ยิงแค่น็อตนะครับ เรายิงแค่น็อตออกสองตัวพอนะครับ แล้วก็ยิงตัวนี้นะ แล้วก็นี่นะครับ สามตัวนะครับ น็อตเบอร์สิบสามตัว ไปเสร็จแล้วเราก็ทำการ เดี๋ยวเราจะทำการยกออกนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้นะครับก็จะเป็นการถอดชุดชุดชุดสีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ก็ก่อนเปลี่ยนปั้มติ๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบน้ำมันก่อนนะครับ ก็ออนกุญแจนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นปั้มติ๊กลูกเก่านะ ก็ใช้มาเกือบ เกือบหกหมื่นกิโลแล้วนะครับผม ไปเราลองสตาร์ทกัน อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำมันไหลกลับนะครับ มาเรามาโมปั้มติ๊กกันนะครับ ก็ ก็จะโมให้ใส่ regulate ได้นะครับผม อย่างแรกเราก็ถอดอันนี้ออกก่อน ตัวไหลย้อนกลับนะครับนี่ ก็ดูดีๆครับมันจะมีลูกยางอยู่ข้างในนะครับ ก็เก็บเก็บเอาไว้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ผมจะไม่ใช้นะ ผมจะเก็บเอาไว้ spare นี่ ลูกยางตัวใหม่ เดี๋ยวอุ้ย น้ำมัน ตัวใหม่เราจะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวบึ้มอ่ะนี่นะครับผม ก็เราจะใช้ตะกั่วในการขุดนะครับ ก็อย่างแรกเราวางไว้อย่างนี้นะครับ วางไว้อย่างนี้ครับ แล้วเราก็แนะนำว่าใส่น้ำยานะใส่น้ำยาจะดีกว่า ซื้อน้ำยามาใส่นะครับ ใส่น้ำยาลงไปนะครับ น้ำยาช่วยได้เยอะนะครับ น้ำยานะมันจะแข็งไวนะ อันนี้นะครับก็
โอ้นี่เดินน้ำขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยว test ปั๊มติ๊กก่อน เพิ่งจะเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่ นี่ครับ ลองดูแรงดันก่อน เย็นๆเลยมั้ง
ไม่ไม่ไม่ดูอุณหภูมิ
มันเย็นเลยแหละ
ถือว่าโอเคอยู่นะ
<laughs>
เหมือนเรือเลยอะเรือจะเอาน้ำในคลองขึ้นมา
พี่เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่เดี๋ยวต้องปรับแรงดันลงอีก แจ๋วเรา ก็เล่นซะมืดเลยนะวันนี้ ก็วันนี้ก็มีเปลี่ยนถ่าย น้ำยาหล่อเย็นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กลูกใหม่นะครับ นี่ก็ต้อง test ระบบนะครับว่า เอออ๋อ มันหยดมาจากนี่นี่หว่า น้ำมันเกินนะครับ ก็แอบตกใจอยู่ เอ้ย แม่งน้ำมาจากไหนวะ เราต้องมาเช็คก่อนนะครับว่ามันจะหยดไหม โอเค เดี๋ยวน่าจะต้องรัดตรงนี้เพิ่มอ่ะ ผมก็กลัวมันไม่อยู่เหมือนกัน แรงดันจ่ายอยู่สามบาร์เองเหรอ อืม เดี๋ยวต้องตั้งเพิ่มแน่เลย น่าจะต้องเปลี่ยน regulate ใหม่แน่เลย น้ำหยดไหมโอเค น้ำไม่หยด โอเคครับผมผ่าน เดี๋ยวต้องตั้งแรงดันน้ำมันเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันจ่ายแค่สามบาร์จริงๆมันต้องจ่ายสามจุดสอง ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มืดเลยตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มละ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบรถกันละ